สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีช่วงบ่ายอีกครั้งนะคะ ค่ะในช่วงบ่ายนี้ก็กลับมาพบกับครูกิ๊บและครูนกยูงกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งในช่วงบ่ายนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าจากครั้งที่แล้วเราเรียนกันอยู่ในเรื่องของอะไรคะ เออเราเรียนกันอยู่ในเรื่องของพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนั่นเองนะคะ ค่ะซึ่งก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่พระองค์ เด็กๆยังจำชื่อแต่ละพระองค์กันได้ไหมคะอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะเด็กๆ ค่ะเริ่มกันที่พระองค์แรกเลยนะคะก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงสุโขทัยนั่นเองนะคะ ค่ะพระองค์ต่อมาก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะ ค่ะและจากในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็เรียนกันอยู่ในเรื่องของอ่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงธนบุรีนั่นเองนะคะอ่านี่ก็คือล่าสุดที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ ค่ะและพระองค์สุดท้ายก็คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ค่ะและกิจกรรมการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะอ่าซึ่งถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายในเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาอาณาจักรไทยนั่นเองนะคะอ่าซึ่งจากในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์อื่นๆกันไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทราบและก็เรียนรู้กันนะคะว่าพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีอะไรกันบ้าง เรามาศึกษาเรียนรู้กันเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ มีพระนามเดิมว่าด้วงหรือด้วงทองนะคะ เสด็จพระราชสมภพหรือว่าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ มีพระราชบิดาทรงพระนามว่าออกอักษรสุนทรศาสตร์นะคะ และพระราชมารดาทรงพระนามว่าดาวเรืองนะคะ พระองค์ได้เข้ารับราชการเป็นหลวงยกกระบัตรในสมัยกรุงศรีอยุธยา และรับราชการเรื่อยมาเป็นพระยาจักรี สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก และแม่ทัพใหญ่ในสมัยกรุงธนบุรีตามลำดับนะคะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพัน สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็นพระราชประวัติของพระองค์นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาทราบเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์กันบ้างนะคะ ค่ะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และราชวงศ์จักรีนะคะ ทรงย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ยังทรงสร้างพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยใช้เวลาในการก่อสร้างพระนครนานถึงเจ็ดปีนะคะ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมากมาย ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาตินะคะ อย่างเช่น ทรงอุปถัมภ์และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยการชำระรวบรวมคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา จัดขึ้นเป็นพระไตรปิฎกนะคะ และพระองค์ยังทรงต่อสู้กับพม่าที่ยกทัพเข้ามาทำสงครามถึงเก้าทัพนะคะ จนได้รับชัยชนะในการทำสงครามเก้าทัพอีกด้วยนะคะ ค่ะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ทรงครองสิริราชสมบัตินาน ยี่สิบแปด ปีนะคะ จึงเสด็จสวรรคตหรือว่าสิ้นพระชนม์เมื่อมีพระชนมพรรษาได้ เจ็ดสิบสี่ พรรษานะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็นพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ช่วงกิจกรรม ค่ะเด็กๆและกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะทำใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะอ่าทีนี้ให้เด็กๆเปิดใบงานไปที่หน้าหมายเลขสิบแปดนะคะ ก็คือจะเป็นใบงานหน้านี้เลยนะคะ ค่ะซึ่งใบงานนี้นะคะ ก็คือจะเป็นใบงานเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะคะ ค่ะซึ่งคุณครูก็ได้อธิบายนะคะ เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์ให้เด็กๆได้ฟังกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนดูคำชี้แจงในใบงานก่อนนะคะ ค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาให้ถูกต้องนะคะ ค่ะซึ่งก็จะมีรูปของพระองค์อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนตอบคำถามสามข้อนะคะก็คือให้นักเรียนตอบนะคะว่าพระมหากษัตริย์ในภาพมีพระนามว่าอะไรนะคะพระองค์ทรงสถาปนายุคสมัยใดนะคะและสุดท้ายก็คือให้นักเรียนเขียนพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ลงไปในข้อที่สามนะคะก็จะมีคำถามสามข้อให้นักเรียนเขียนตอบลงไปนะคะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้คุณครูก็จะมีใบความรู้ประกอบให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะส่งเป็นไฟล์รูปภาพเข้าไปในกลุ่มให้นักเรียนดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์ต่างๆทั้งสี่พระองค์กันแล้วนะคะ ค่ะและในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กันต่อนะคะ ค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วก็ให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานให้ถูกต้องนะคะ และถ่ายรูปส่งงานคุณครูกันด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะถามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะและก็เจอกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ